เอ้าชี้ยิงไม่ขึ้นน้ำเลยเอ้ยมีอีก
เฮ้ย
วนเลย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 
โหสองตัว ที่จอดสวยวะ
อยู่บ้านตรงข้ามที่มันเป็นบ้าน ขยะ
ตัวอะไรเมื่อกี้ชนหิน
ฝั่งของโอเคครับกำลัง
ทรมานมาอย่างเงี้ยเออนั่นแหละอีกตัวนึง
เฮ้ยเนตกข้างนอกลูกหนึ่ง ระวังเน็ตตรงนี้ระวังเน็ตตรงนี้
เฮ้ยมีอีกเหรอโอ้โอ้โอ้ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กูก็เก็บของไปดิ
ตอนแรกมันเห็นสองตัวเลยวะ
ก็สองตัวไง
เอาสองตัว
อืม
มันโดดลงมาตัวหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เออปะ จำเห็นแล้วไม่เข้าท่าฉันจะได้ซื้อของแล้วเนี่ย
นี่ตาดีตาดีจัด
จะได้ซื้อของอยู่แล้วจะไม่เห็นแล้วไม่ใช่เข้าท่าอีกแล้ว
ขอโทษได้ไหมที่ตาดีอ่ะ
ไป
อ๋อ ตาดีเหลือเกินพ่อหนุ่ม
เฮ้ยบ้านไอ้บ้านโอ้ยชิบสึกตาดีมีคนมีคนบ้านกูมีคน
ไอ้เหี้ยตีกลัวอะไรวะเนี่ยตีกลัวอะไรวะเนี่ยมีแต่ปีศาจ
ไม่ได้ไปอ่ะ เออ
บ้านคู่นี้มีคนบ้านคู่นี้เออฝั่งนั้นนะฝั่งนั้นนะ
บ้านซ้ายอ่ะ
นั่นน่ะชั้นสองนะโดดวันนั้นน่ะ
เฮ้ยโดดลงโดดลงเห็นปะน่ะ เออ
โอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษจะถึงอยู่แล้ว เสือกเขียนดิ
ไม่ได้ไปกันละไอ้เหี้ย
เหี้ยนี่ก็ไม่รอด
เฮ้ยคนเขียวนี่ไงนี่มันเก็บมันซื้อมั้งเนี่ย
มีเอเคกับทองเลย
ไป
เชี่ย
เติมมันให้
อะไรวะเนี่ย
พอแล้วผมจะหลับตาไม่มองจอแล้วจะได้ไม่เห็นจะได้ไปซื้อของทันที เดี๋ยวจะวนทำไมจะวนทำไมอ่ะ
เราต้องซื้อของอีกเหรอ
เฮ้ยมีคนฟาร์มมีคนฟาร์มมีคน
เวอร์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 โคตรไกล
ฟาร์มมีคน
พี่
จริง
เวอร์
พูดจริงปะเนี่ยพี่พูดจริงเปล่า
จริงฟาร์มมีคนเออฟาร์มมีคนคนชุบ
ไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาตามมานั้นดิ
อ๋อมัน เพิ่งปลามันเพิ่งปลามันเพิ่งปลา
เออ เออมันเพิ่งมา
กูไปซื้อแล้วกูไปซื้อฟาร์มก็ได้ไปซื้อโพชิกิละ
โอ้ฟาร์
เออคือฟาร์มไปก่อน
มซื้อนอกวงเลยนะเว้ย
โอ้โห
ไม่ตรงชุบเนี่ยบ้านชุบข้างหน้าเนี่ยมีคน
เนี่ยโดนที่ชุบเนี่ย
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
นี่เห็นไหมมาข้างหน้าเลยบ้านสองชั้นบ้านสองชั้น
โอเคโอเคโอเค
สองชั้นข้างหน้าตรงเนี้ย
แหมเสือเข็นเลยไม่เข้าท่าแต่ละอย่าง
โอ้ยเหี้ยตรงนี้ก็มีด้วย
เขินแม่งดิรออะไรอ่ะนั่นน่ะน็อกอยู่นั่นน่ะ
เนี่ยอยู่ข้างกำแพงเลย
นี่กูหิวคิวกูเอาก่อน
เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีระวัง มันมา
ซ้ำเอาได้หมดเลย
สโมคขึ้นน้อง
โหแม่งนอนเนียนไอสัตว์นอน
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
หมด
มานั่งฟังเขาพูดกันเรื่อง
นั่นแหละ
มีข้างหน้าพี่มีตัวหนึ่งเอง
อุตส่าห์หัน
อ๋อมีตัวหนึ่งเหรอเดี๋ยวช่วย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 
สองตัวสองตัว
ใช่ใช่หนึ่งนะชุบอยู่นะพากันเล่นเลย
กำเนิดอยู่ เข้าไปแล้วตัวนึง
เข้าไปแล้วอ่ะ
ช้านิดเดียว
เรา
มาอีกตัวนึงดิ
ตัวห้องน้ำอ่ะ
ออกไปแล้วนะ
เฮ้ย
รถมารถ ไป
ไป
เดี๋ยวขอมาขับเองไปข้างหลังมา นะครับ
มา
อะไรอีกเนี่ย โอ้โห
อู้ดีดีดี อุ้ยจะล่วงวะจะล่วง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 
รถมันขับรถอ้อม
พี่ไผ่เอาของ
มันขับล่วงมันขับเอามาแล้ว
มันขับอ้อมมันขับอ้อม
จอดไปไม่ได้ด้วยเหรอพี่ผมเอารถมาแล้ว
ใครล่วงนะ
ผมนะมันขับเห็นมันขับอ้อมไปทางนู้น
นั่นนะพี่มันนะนั่นนะ เดี๋ยวให้นู่นเดี๋ยวให้พี่ตีจัดการมั่นใจมั่นใจ
นกผม นกผมโดนหมดแล้วอะ
สองตัว
อยู่ไหนพี่โนสองตัวพี่อ่ะ
เอาหนึ่ง ตัวนึงอยู่นี่ ข้างพี่อารี่ตัวนึงอยู่ใกล้คิดว่า
เอาต้นไม้เจ็บ
สองตัว
มันต้นไม้น็อกแล้ว
สาม
หรือหลังคาบ้านปะวะ
จริงพี่
ไม่แน่ใจวะ
ไม่เห็นว่ะ
นั่งเลยต่อ
ใครยิงไม่รู้เสียงหลังคาบ้านเลย
ไม่พี่ยิงอยู่เอ้ากูปิดไมค์ไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่คุยกับใคร
อุ้ยนี่ไงไอสัตว์มีคนจริงๆ
ไม่พี่มันเหลือ ชั้นสอง
โอ้ผมน็อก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  เล่นเลยพี่นุโดนไป2 เมตรอะ ตัวพี่
ไป
ไปช่วยไป
พี่ขอมาไม่ได้ก่อนเนาะ
ปั๊มยาไปก่อนปั๊มยาไป ว่าแล้วไม่คนยิงในบ้าน
ว่าแล้วไม่คุยคนเดียวไอ้เวร
ไม่ต้องซื้อของนะไม่ต้องซื้อของนะไม่ต้องซื้อของนะ
ยิงอยู่วะเนี่ย ไม่ซื้อดิไปแล้ว
เราซื้อละ ถามจริงเลย แล้วตาดีกันจัดอะ
มันมีสติ๊กมันมีสติ๊กนะพี่ไผ่
ไม่เท่ากัน โอ้โหเก็บของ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 
เอาแม่งเลยว่าพี่
โว้โว้โว้อิ่ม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 
ผมไม่อยู่ก็แปลกอะ
แปลกทำไมผมไม่มีเหี้ยเลยวันนี้ ศพมันอยู่ไหนหมดวันนี้
ส่งตัวบ้านชั้นสองอะฟาร์มเนี่ยก็ต้องมี
โอ้โหโคตรรวยไอ้เหี้ยฟาร์มยังไงกันอ่ะรวยจัดดูดิของ
เอ้ยไม่มี scope อะมี scope ไกลปะ
scope สี่ scope สี่ตรงพี่อ่ะ
มี
เก็บพี่เก็บไว้หน่อยดิพี่เก็บไว้หน่อยดิ
ได้ได้เดี๋ยวพี่ทิ้งของก่อน โอเคไปลุยกันเลยสิครับ
เหี้ยมันโคตรแรงเลยพี่ผมจะโดนแรง
ไม่รอก่อนได้ไหมอ่ะผมเก็บช้าสุดอ่ะรอก่อนดิ รีบไปไหนอ่ะรอก่อน
ได้ เดี๋ยวพี่เปิดฝาท้ายให้น้อง
รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเก็บเรื่อยๆของเรามาเรื่อยๆเลย
เออเมานะถ้าเมาเมาคูณสี่ตรงเนี้ย
พี่มาคนเดียว จะพี่เก็บเสียง
ได้เลยครับน้อง
เอาเปล่าน้อง
รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบตามก่อน เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ใครรีบ ไม่รีบไม่รีบเอ้ยตรงโพมีคนโพมีคนโพมีคน
ๆมีปลาอีกแล้วมีปลาอีกแล้ว
ไปไปไป
ปลาพร้อมแล้ว ไปเลยเดี๋ยวเติมมันให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่นุพี่นุ
เอ้า ระยา เอ้าไอ้เหี้ยก็ไม่เอารถมัน
อุ้ยที่กูเสียเลือดอีกแล้วอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยโซลูชัน
คำหน่อยคำหน่อยเสียเลือด
เหี้ยโซลูชัน
ใจถึงพึ่งได้
ทำไมรถเป็นไรอ่ะเอามอไซค์ไปละกับคูเป้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่ได้ละได้ละได้ละ
พลังเทสลา
พี่คุณสี่ไว้ไหนวะ โอ้พี่ยิงคุณสี่ไว้นู่นไม่เอาละ
ลงข้างเรือโอ้
ก่อนนะ
เวอร์ครับเวอร์ผมไม่ได้เก่งหรอก เล่นเป็นงั้นแหละครับมันแรงไงไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ เล่นสนุกสนุกครับ
เนี่ยบอกว่าแรง easy หรอ
ฮะ
เราบูลลี่อะบูลลี่จีนะเว้ย
บอกว่าเล่นสนุกสนุก
อ๋อ
ไม่งั้นนะครับ ซ้อมอย่างนี้ไม่ได้ยิงเลยเก่งมาเลย ซ้อมมาตีมไม่เคยได้เล่นเลยตรงว่าโคตรหัวร้อนเลย
ตรงไหนอะพี่ติ
หน้าพี่นี่ไง
ยิงเขาโพข้างหน้าเขาโพข้างหน้า
หน้าพี่เดี๋ยว
เขาโพ
ขึ้นได้เลยปะ
เขา
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเขาข้างหน้า
เขาเบรกอะเขาเบรกเขาเบรก
อ๋อเดโอเคเก็ตละ
นะ
ไข่ผมมา
ไม่กูจอดปั๊มยากูไม่รู้ว่ามีคนนะ
เอาพี่ไข่วะไปไหนอะ
ผมว่าปั๊มยา
ถ้าเอาไปชนในตัวหานั้นมันจะตายปะวะ
อ๋อ มัน ไหนวะไม่ตายมันชนติดมัน
เอาพี่ขับไปฮะ
ฮะ
ชนกำแพงอ่ะ
เอาใครอะพี่เอาใครวะ
เดี๋ยวรถด้วย
ขับแห่เลยขับวนเลยไม่ต้องจอดแล้วไม่มีก็ไป เฮ้ยคนโคตรน้อยเลยมันไม่ชุบใครกันเลยเหรอวะ
ไม่มี
คนเหลือน้อยจังมันนับ
มันยังไม่ชุบหรือเปล่า
ยิ่งเล่นยิ่งเล่นยิ่งน้อย ยิ่งเล่นคนยิ่งเหลือน้อย
วงอะไรเขาวงอะไร
ไม่เข้าใจ พี่ที่อยู่ต่างประเทศใช่ปะ
ใช่
อยู่เลยนะเกาหลี
เกาหลี
สาวเกาหลีแจ่มปะ
มันถามกูกี่รอบ มันไม่จำจริงนะไอโน
อะไร
สาวเกาหลีแจ่มปะ
ทำไม
นี่แหละเจ้าชู้คนแจ่มเลยไม่
เอ้า
แค่ถาม
แจ่มได้ไง
ของจริงอ่ะเกาหลีอะของจริงอ่ะก็คนนั้นไง
จริง เออก็คนนั้นไง
ที่โพสเพลงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนนั้นสิหมายว่าคนแบบประชากรทั่วไปสิ
ก็เป็นแบบนั้นอ่ะ
เออสวยดิ
นั่นแหละประชากรทั่วไปของเขาเออแบบนั้นเลยน้อง
แบบนั้นเลยเหรอ อ๋อ โอ้
แบบคอมีไลท์สวิตช์เลยอ่ะ
<laughs>
แบบนั้นเลยเหรอเฮียกูไม่ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอออยู่คอมีไลท์
เวียดนาม บินเกาหลีดีกว่า ลุยเกาหลีดีกว่า จองเท่าไหร่นะค่าตั๋วเท่าไหร่นะพี่ตี้
เท่าไหร่
400,000 วอน 400,000 วอนไปกลับ
ถ้าแอร์โคเรียแพงอยู่นะ
เอาบาทเอาบาทเอาเงินบาทเอาเงินบาท
น่าจะ 400,000 วอน หมื่นก็400,000
กี่บาท
วอนก็ประมาณ
เฮ้ยมีคนยืนข้างหน้านะ
เฮ้ยข้างหน้าจริงข้างหน้า
15,000
เอ้าชี้ยิงไม่ขึ้นนะไม่เฮ้ยมี
เฮ้ย
วนเลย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 
โอ้สองตัว
จอดสวนวะ
อ่าอยู่บ้านตรงข้ามที่มันเป็นบ้าน ขยะ
ตัวเลยเมื่อกี้ชนอยู่
ฝั่งของโอเคครับกำลัง
ดูเป็น แตกเต็มตัว
หายหนึ่ง หายหนึ่ง
มันนอนอยู่นี่ไม่ใช่หรอตะเกียมันยังวิ่งหน้าพี่อยู่เลย
ฮะ
เนี่ยเหรอวะ
อ้าว
จริงเหรอ
เงียบเหรอนี่เงียบจะยิงคนเดียวเหรอ
มาเหมือนกัน
หาไม่เจอวะ
ไม่ได้เงียบก็จอดรถพี่จอดรถปุ๊บแล้วมันวิ่งมาหาพี่ตะเกียแล้วมันเงียบไปเลยอะ
ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว
อ่ะ กูบอกเลย
ไม่รู้แล้วนะนี่ไม่รู้แล้วนะตัวใครตัวมันนะ
ให้ผมเก็บสโคปมัน
ตัวใครตัวมันนะเว้ยไม่รู้นะเว้ยอย่างเงี้ยไม่รู้นะ นั่นแหล
นี่ไง
ไหน
ะไอ้ซื้อ
แม่งนอนนอนแบบตั้งนานหาไม่เจอไอ้เวร
<laughs> มันชุบขึ้นมาพอดีอะตอนนี้เฮงนี่แหละ
ใช่เหรอ
อืม
บักว่า
แต่ว่าแถวๆนี้มีคนนี่ไงนอนอยู่
ไม่เชื่อ
พี่เห็นเหมือนข้างหน้าวะใช่ปะ
ข้างหน้ามีเหรอ
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
ไม่แน่ใจ
ตรงนั้นน่ะนะ
ไม่รู้ไม่ใช่มั้ง
ขับไปดูดิ มีอะไรจะเสียละ
กลับมาแล้วพี่
นอนแถวนี้แหละ
เฮ้ยแกพุ่งวิ่งเพียบเลยนะโอ้ยเหี้ยสามตัวครบเลย
โอ้โห โอ้โห สองตัวได้ป่ะน้อง
ที่สองตัวบน
คงหลอนอะขับรถไปเอาดิ
ตายซะดีๆ
เฮ้ยเจอพี่เก้าแปด
เอาไม่โดนเอาไม่ตายโอ้ ไม่ตาย ไปชนพิตตี้พิตตี้ไม่ตายได้ไง
เฮียแม่งตายเหอะตายกูเหอะ
เก้าแปด
เออเฮียตายกูเหอะขนาดนี้อะ <laughs> ตายกูเหอะ
สงสารว่ะไอ้เหี้ย
เออ
ตายกูเหอะ
เฮ้ย 5,200นี่มันขึ้นในนี้เลยปะเอโดเมเตอร์ปะ
จะหลุดว่ะ
เออเดี๋ยวมันเตยขึ้น
5,200แล้ว อีกนิดเดียว
เฮ้ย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 เอาว่ะ
โคตรห่า
เวอร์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 
โคตรห่า เว้ย
เวอร์